รอบ885นะครับ
8เลย
1,800เลยนะครับ ออก รอบ1,230นะครับ เงียบทุกเกียร์นะช่าง
รอบที่ใช้งานเลย รอบที่ใช้งานปกติได้
รอบที่ใช้งานปกตินะครับ515นะครับ ปอกผิวดูครับนี่ปอกผิวนะครับ นิ่งเลยนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ 0954922702 นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิม เพิ่มเติมคือหน้าตา
เนี่ย ยกไกลว่าเป็นยัง